แม่แจ๋วมาดามคนสวยแจกคนละ100 บาทขึ้นไป100 ล้านพันล้านคนนะคะ อาตุ อ่ะ แบ่งๆกันเฮ้าบันเมื่อกองตีกองดีๆบันมาจากเอาแม่กัดคนนั้นมาแถมเงินเจ้านั่น เออ บอก เอามาฟังก่อนลำเพลินก่อนที่สามนะคะสงกรานต์บ้านนาค่ะก่อนสุดท้ายนะคะเดี๋ยวจะเปลี่ยนกันถึงเปลี่ยนกันลง ชัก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  โอ้ยผมยี่หลาคอยฟ้อนนี่คุณมาฟ้อนทั้งเวทีไหมยี่หลายี่หลาแม่น้อยคอยนั่นนะ มาฟ้อนทั้งเวทีเร็วๆน้องดาวขึ้นเวทีด้วย ยายพรบอกให้น้องดาวขึ้นเวทีด้วย โอ้ยได้ใช้สงกรานต์พ้นละฝนลงน้ำแทนสงกรานต์พ้นฝนลงน้ำแทนใจดอกกันไอ้น้องผู้เคยเล่นน้ำกันปีนี้นั่นบ่ได้อยู่ทำงานสิไปหาทำงานเที่ยวหาเงินใส่คนมันใหม่ปีเดือนงามลงมาตามกบเกียรทองสมสาดัง ปีส่วนนี้หยาฟังไปสีเกิดปัญญามเที่ยวไปหน้าวางไปดำกามาปีนี้ผู้ใดนอดำต่อยผู้ใดคอยหยอกล้อดำกาต่อยซ้ายคิดฮอดอ้ายตะมือมวนละสงกรานต์คิดฮอดอ้ายตะมือมวนละสงกรานต์แสนมาทรมานห่วงที่ใจไทยแล้วสงกรานต์บ้านเรา สงกรานต์บ้านเราไม่เหมือนปีเก่าเสียจริงๆเออมาปีนี้มันไม่มีเธอคิดอยากจะเจอก็อยู่ใกล้แสนไกลไปแล้วไปแล้วทำไมไม่กลับมาเยือน2 ปี 20 กว่าเดือนน้องขอจำว่ามันไม่กี่วันใจแต่นางละวันเดี๋ยวเป็นอื่นคนหลังให้สะอื่นแค่นั้นเจ้าบ่มาแนมบางฟ้ามือมวนละสงกรานต์แนมบางฟ้ามือมวนละสงกรานต์แสนมาทรมานห่วงที่ให้บ่มีแล้วเอามอนตอนพา เอามอนตอนพา ตุ๊กตาเอาไว้ข้างหลัง ระวังดีๆระวังนะพี่เขาจะตีกลางใจน้องตีพี่เบาๆตีหยอกตีเย้าสำราญกันไป พี่ก็เหมือนกันตีน้องนั่นย่อมมีรักแฟนไอ้มาไก่ไอ้ใจมีต้นไม้มาไก่ไอ้ใจมีต้นไม้ให้บ่ได้อยู่ไก่เดี๋ยวใจสั่นหัวร้อนเต้าที่ผ่อนความเก่าความหลังที่ก็ฝังลงเป็นให้คงลง ลงอะไรนะ ขอบคุณนะคะหลานแม่ยายแก้มเป็นตาต่อแนวไว้บ่นี่
แม่นแม่น
หลานแม่ยายแก้มเป็นตาต่อแนวไว้บ่พี่น้อง อายุ4 ปี 5 ปีอันนี้กับหลานแม่ยายแก้ม
มาแม่แบก
หลานข่อยกองเอ้ยเอาโลดหาคน สมกับนั่นมาโดนที่ได้หลานหาคน
นั่งดีๆ
คำแรกไปรับเงินไหมลูกหลาน ค่ะหลานเอาลงเลยแล้วกันนะคะหลานสาว2 คนหลานไส้3 คน เป็น5 คน ก้อนมันไปหลาโอ้ยเป็นมานั่นจังมันดีไหล ออกมือปับได้เงินสวาดสวาดข้าพเจ้าไต่เสียตัวได้ล่ะ จะ เออ ไต่เสียตัวไหนได้ตัวหนึ่ง